ว่ากันเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานนี้ตัวจริง อยู่ที่สงขลาแล้วก็ที่ยะลา
ค่ะ
ลงพื้นที่ตรวจราชการครับทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้ นี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลงพื้นที่ครั้งสำคัญ มือก็ยังไม่หายนะ มือก็ยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่ ยังต้องมีภาพอย่างที่เห็นนี่แหละท่านผู้ชมฮะ ท่านลงพื้นที่แน่นอน มือซ้ายยังใส่ที่พยุงข้อมือป้องกันการติดเชื้อที่เคยให้ยาฆ่าเชื้อ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาไหว้เทวดาฟ้าดิน ตีกรองตีระฆังตีฆ้องเอาเรื่องเอาชัย ต่อมา ไปพื้นที่ก่อสร้างทะเลสะพานข้ามทะเลสาบสงขลา ท่าแพขนานยนต์ ว่าที่ผู้สมัครของรวมไทยสร้างชาติสงขลาก็มารอต้อนรับ พลเอกยุทธประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็บอกนะครับ เนี่ย ภาคใต้เนี่ยท่านให้ความสำคัญมากที่สุด เพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยมีอะไร ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็จะสั่งให้ทบทวนทั้งหมดว่าเรื่องไหนทำได้บ้างแต่ต้องเข้าตามกรอบวิธีงบประมาณ นี่ พลเอกประยุทธ์ท่านบอกในทำนองก็โอ้โห ภาคใต้เนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกันพยายามให้มาตลอดรวมแล้วก็ให้มากนะ ไปฟังบางช่วงบางตอนไหมที่มอบนโยบายตอนที่เด็กมาหน้าเวทีก็จะเป็นประเด็นนี้อยู่เหมือนกันเนี่ย
ที่ขอมาเมื่อกี้ เพราะมันหัวใจของเข้าถึงโอกาสที่เธอจะข้ามไปโน่นภาคใต้เนี่ยเป็นภาคที่ผมจำได้ว่าผมให้ความสำคัญมากที่สุดเพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยได้มีอะไรอ่ะใช่ไหม นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ยเราก็พยายามให้มารวมยอดๆแล้วหลายเยอะนะ คือไปเริ่มต้องไปทำในเรื่องที่มันยังไม่ได้ทำอ่ะใช่ไหมวันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำใหม่ใช่ไหมก็รับมารับมาเมื่อกี้เดี๋ยวจะกลับไปเนี่ยจะสั่งให้มาทบทวนดูทั้งหมดเลยว่าอันไหนจะทำแค่ไหนได้บ้าง แล้วโดยเฉพาะยิ่งหลายอย่างมันเข้ามันต้องเข้าไปตามกรอบ วิธีการงบประมาณเหมือนกันแต่ทั้งหมดผมเห็นด้วยเห็นด้วยทุกอันนะ นะ อืมมานี่นะก็ดีใจเห็นทุกคนพูดโอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสพอฟังโครงการเจ็บท้องอะไรอย่างเงี้ย ว่าทำไมมันไม่ทำมาก่อนนี้วะ ฮะมันจะได้เริ่มทำอะไรที่ใหม่ๆกว่านี้บ้างใช่ไหมเออแล้วกลับมาทำไอ้เรื่องเดิมๆเนี่ยไม่เข้าใจ คือส่วนใหญ่ก็ทำทำแล้วแต่ทำไม่ครบ นะแล้วก็ทำไม่ดีทำนองเนี้ยนะทุกเรื่องผมรับไปนะแล้วเดี๋ยวจะไปหาพี่นา ว่าไงลูก เก่งนะเนี่ยเราลูกใครเนี่ย รู้แล้วส่งเด็กมาเนี่ย ส่งเด็กมาหานายกเนี่ยให้นายกใจอ่อนใช่ไหม ตายคุณแม่เอาไปลูกเขาตกกระจายคนเยอะเนอะ ไม่ใช่ตกใจลุงนะลูกนะ ลุงใจดีจะตายไปเนี่ย นะ
พูดถึงเด็กไปดูตอนที่อยู่ตรงศาลเจ้าพ่อไหม เมื่อวานนี้ไฮไลท์เหมือนกับท่านเจอกับเด็กหลายคนนะ ดูไปดูบางช่วงบางตอนที่ที่ศาลเจ้าพ่อ ท่านผู้ชมย้อนกลับไปสักนิดหนึ่ง
อืม
ท่านผู้ชมฮะ ขณะเดียวกันบางช่วงบางตอน ท่านถึงขนาดต้องบอกเลยว่าเจ็บมือนะ
อืมใช่ค่ะ
มือมันเย็บแผลอยู่
ท่านผู้ชม นี่ไม่ต้องพูดถึงการพบปะกับชาวบ้านไปธรรมดาเพราะเมื่อวานนี้คือตาตรวจราชการนะ
ใช่ค่ะ
ถึงจะเป็นวันเสาร์แต่ตรวจราชการจึงไม่มีเวทีปราศัยจะเห็นได้เลยนะ ขณะเดียวกัน บางช่วงบางตอนชาวบ้านก็ตะโกนท่านนายกก็ตอบกลับไปเนี่ยมันยังไงกันเหรอไหนฟังสิ
ผ่านพ้นโควิดมาด้วยกันใช่ไหม เออแต่ก่อนที่ไม่เคยบ่นแล้ว สะพานไม่ค่อยมีเรือวิ่งก่อช้าเพราะไปไหนไม่ได้โควิดมาไง วันนี้พอโควิดไปแล้วเอาใหญ่แล้วครับเนี่ยมันต้องมีสะพานมันต้องมีตรงนี้เห็นใจ อะไร ทำได้ มันต้องได้เนาะ มันต้องได้ ถ้าได้ทำนะ <laughs> ก็ผมก็ทำอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วล่ะไม่ต้องกลัวหรอกนะ วันนี้มารับฟังความเดือดร้อนมันมันไม่ใช่ปั๊บให้แล้วจบเลยไม่ได้ต้องศึกษาต้องผ่านโน่นผ่านนี่แต่รับว่าจะต้องเร่งดำเนินการให้กันแล้วกันนะจ๊ะ วันนี้ยังไม่กล้าพูดใต้พูดใต้กลายเป็นอีสานไปแล้วตอนนี้ อะไร ฮะ รักจังหู้
นี่
ลอยแรงลอยแรง
ตรวจราชการท่านผู้ชมฮะ